สวัสดีครับทุกคนครับ มาพบกับผู้บ่าวขายรถ อิ๊กคิว นะครับอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับ อิ๊กคิว ก็มีรถเข้ามาใหม่ล่าสุดเลยนะครับเพิ่งลงรถเทรลเลอร์มาเลยนะครับเมื่อวานนี้เองนะครับ ก็วันนี้นะครับจะพารับชมคันนี้เลยนะครับ ก็จะเป็น Toyota Altis ครับคันนี้ได้เป็นเครื่อง 1.6G นะครับโฉม Minor Change ครับปี 2017 นะครับผมก็ได้เป็นสีบรอนซ์นะครับ สภาพเนี่ยต้องบอกว่าสวยใหม่เลยอยู่เลยนะครับแต่ว่าเลขไมล์จะใช้งานเยอะนิดนึงนะครับ เดี๋ยว EQ จะพารับชมภายในอีกทีนึงนะครับ โอเคครับเดี๋ยวพารับชมรายละเอียดตัวรถทั้งภายนอกภายในกันเลยครับ
ครับผมมาดูที่ด้านหน้าตัวรถนะครับนี่ครับก็จะได้เป็นโฉม Minor Change นะครับเนี่ยครับตั้งแต่ปี 2017 ก็จะได้เป็นโฉม Minor Change กระจังหน้านี่ครับจะเป็นแบบนี้นะครับก็คือเป็นโครเมียมนะครับ2ชั้นนะครับ ก็คือไฟหน้านะครับจะได้เป็นไฟ Daytime Running Light ด้วยนะครับจะมีไฟกลางวันนะครับแล้วก็โคมเนี่ยจะเป็น Multi Reflector นะครับก็คือเป็นโคมใสอยู่เลยนะครับ สภาพต้องบอกว่าใสกิ้งเลยนะครับเนี่ย สวยงามมากนะครับ เนี่ยครับด้านหน้านะครับก็เรียบร้อยดีนะครับ โอเคเนี่ยครับมาดูที่ฝั่งนี้ครับเหมือนกันนะครับหลอดไฟนะครับก็มีไฟ Daylight นะครับ แล้วก็เป็นหลอด Multi Reflector นะครับ มาดูที่ล้อบ้างนะครับนี่ครับล้อนะครับได้เป็นล้อเดิมเลยครับจากโรงงานมาเลยนะครับ ก็ได้เป็นยางโยโกฮาม่าเลยนะครับนี่ เดี๋ยวมาดูเบอร์ยางกันครับ คันนี้นะครับได้เป็น 265/55 นะครับ R16 นะครับก็คือเป็นล้อแม็กอัลลอยนะครับขอบ 16 เลยนะครับก็คือได้สภาพนี้เลยนะครับติดตั้งมาจากโรงงานเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่ปียางบ้างนะครับ คันนี้นะครับได้เป็น ปี 2022 นะครับผมเป็นปี 2022 เลยนะครับสัปดาห์ที่ 35 ปี 2022 นะครับ ก็คือเป็นยางใหม่ทั้ง 4 เส้นนะครับทางบริษัทเรานะครับมีการตรวจสอบสภาพยางนะครับให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ลูกค้าซื้อไปใช้งานได้ยาวๆเลยนะครับ นี่ครับมาดูที่ด้านข้างนะครับนี่ด้านข้างก็ได้เป็นสีบรอนซ์สวยนะครับ สภาพสีต้องบอกว่ายังไม่มีแบบรอยขีดรอยขูดอะไรนะครับสภาพเดิมๆสวยงามเลยนะครับรถคันนี้นะครับ นี่ครับ ภายนอกต้องบอกว่าสวยงามเลยนะครับแล้วก็เนี่ยมีโครเมียมด้วยนะครับตรง มือเปิดประตูนะครับมีเส้นโครเมียมตัดตรงนี้ด้วยนะครับ กระจกมองข้างนะครับมีไฟเลี้ยวนะครับมาเลยนะครับ ตรงนี้ครับมีเส้นโครเมียมนะครับ สวยงามเลยนะครับ เรียบร้อยดี ก็ ลูกค้าซื้อไปครับ สบายใจได้เลยนะครับ รถที่นี่นะครับ นี่ครับ สวยงาม มาดูที่ด้านท้ายบ้างนะครับ ด้านท้ายนะครับ ก็หลอดไฟนะครับ ได้เป็นหลอด LED เลยนะครับ นี่ครับ จะมีหลอด LED ด้านล่างตรงนี้ครับ แล้วก็ ทาง Toyota ครับเขาออกแบบมากินเนื้อที่มานิดนึงนะครับ ทั้งด้านข้างตรงนี้นะครับ แล้วก็ด้านในตัดมาตรงนี้นะครับ ดูเส้นโครเมียมนะครับ เนี่ยจะมีเส้นโครเมียมตัดมาตั้งแต่ หลอดไฟท้ายนะครับ มาถึงตรง คอนโซลตรงกลางเลยนะครับนี่ ก็จะดูสวยงามมากขึ้นนะครับ ดูหรูหราดู สปอร์ตนะครับผมเนี่ยโลโก้ 1.6G นะครับ เดี๋ยวมาดูข้างในบ้างนะครับ ข้างใน ก็จะได้ที่เก็บสัมภาระนะครับนี่ครับสังเกตอัลติสจะกว้างนะครับ จะมีสัมภาระที่กว้างขวางนะครับ ใส่ของได้เยอะนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเรามาดู ยางอะไหล่กันบ้างนะครับ ด้านล่าง นี่ครับยางอะไหล่อยู่เดิมครบนะครับ มีแม่แรงนะครับ แล้วก็เครื่องมือช่างนะครับ มาครบเลยนะครับ แล้วก็ยาแนวนะครับ ที่มาจากโรงงานนะครับนี่ครับ รายละเอียดยาแนวที่ติดตั้งมาจากโรงงานนะครับ มีมาครบทุกอย่างยังอยู่ครบนะครับ แสดงว่ารถคันนี้นะครับ ไม่มีอุบัติเหตุชนด้านท้ายไม่เคยทำสีมาแน่นอนนะครับ โอเคมาดูที่ด้านข้างฝั่งนี้บ้างนะครับ ก็เรียบร้อยดีนะครับ ดูสภาพสีครับ คันนี้ไม่มีตำหนิเลยนะครับ ไม่มีรอยขีดรอยขูดอะไรนะครับ อิ๊กคิว ยังไม่เห็นตำหนิรถคันนี้นะครับ ก็สภาพสียังสวยอยู่นะครับ เหมือนเดิมครับทางบริษัทเราก็มีการการันตีคุณภาพตัวรถนะครับ ก็คือ1นะครับเลขไมล์แท้นะครับ รถคันนี้ครับเลขไมล์ 150,000 กิโลนะครับ เดี๋ยว อิ๊กคิว จะพารับชมข้างในอีกทีหนึ่งนะครับ 2 ก็คือไม่มีอุบัติเหตุหนักนะครับ 3 ก็คือรถไม่จมน้ำนะครับ 3 อย่างนี้การันตีให้เลยนะครับ ก็ทางบริษัทเรานะครับยังมีการตรวจเช็คมาตรฐานนะครับ 210 จุดนะครับ 112 รายการนะครับ จาก MMS Bosch Service นะครับ ก็ตรวจสอบก่อนส่งมอบทุกคันนะครับ แล้วก็ลูกค้านะครับซื้อรถคันนี้ไปนะครับ หลังจากรับรถไป 30 วันเป็นต้นไปนะครับ ทางบริษัทเรานะครับ มีคูปองเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ ฟรีเลยนะครับ หลังจากรับรถไป 30 วันนะครับ บัตรนี้มีอายุการใช้งาน 6 เดือนนะครับ สามารถนำรถนะครับเข้ามาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ ฟรีเลยนะครับ โอ้ถือว่าเป็นการบริการหลังการขายนะครับ ไม่มีอีกแล้วนะครับ รถมือสองนะครับ ซื้อไปแล้วก็ยังมีการบริการหลังการขายเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องฟรีให้ด้วยนะครับ มาดูที่ภายในกันบ้างนะครับ ภายในก็ได้เป็นโทน สว่างเลยนะครับ สีเบจนะครับ เบาะจะเป็นสีเบจนะครับ ก็ดูสว่างนะครับ ดูหรูหรานะครับผม ก็ด้านข้างก็จะมีสีดำตรงกาบประตูตัดนะครับ เนี่ยครับ จะมีสีดำตัดกาบประตูสีเบจนะครับ สวยงามมากนะครับ ดูสว่างขึ้นนะครับ ดูทำให้ตัวรถกว้างขึ้นด้วยนะครับ นี่ครับ สวยงามจริง มาดูใน ส่วนของ เกียร์นะครับ คันนี้ก็ได้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ ก็เป็นเกียร์ขั้นบันไดนะครับผมนี่ ก็มีโหมด manual นะครับ โหมดกึ่งอัตโนมัตินะครับ ให้ ได้เปลี่ยนนะครับ นี่ตรงนี้เกียร์ แอร์นะครับ ก็เรียบร้อยดีนะครับ เป็นแอร์แบบหมุนนะครับผม เครื่องเล่นนะครับ มัลติมีเดียนะครับ ก็อยู่เดิมครบทุกอย่างนะครับ เรียบร้อยดีนะครับ รองรับ CD MP3 นะครับ DVD นะครับ ก็มีแฟลชไดรฟ์ไว้เสียบได้ด้วยนะครับ แล้วก็ AUX นะครับ นี่เรียบร้อยดีทุกอย่างนะครับ มาดูในส่วนของเลขไมล์นะครับ รถคันนี้นะครับ มีการใช้งานไปแล้วนะครับ นี่ 154,769 กิโลเพียงเท่านั้นนะครับ ก็เป็นเลขไมล์แท้นะครับ เลขไมล์ค่อนข้างเยอะนิดนึง แต่ว่าก็คือทางบริษัทเรามีการตรวจเช็คอย่างละเอียดแล้วนะครับ มีการใช้งานจริงนะครับ แต่ว่ามีการ ดูแล เช็คระยะอย่าง เข้าศูนย์ตามระยะตลอดนะครับ ลูกค้าซื้อไปนะครับ ได้เลขไมล์แท้แน่นอนนะครับ ตรงส่วนเนี้ย EQ ชอบมากเลยครับเนี่ย พัดลมนะครับรุ่นMinor Change นะครับ จะเป็นพัดลมแบบใบพัดเครื่องบินแบบนี้ครับ สวยมากนะครับ มาดูที่ เบาะภายในนะครับ ด้านหลังนะครับ นี่ก็เป็นสีเบจเหมือนกันนะครับ ก็สีสวยงามนะครับ ผมเป็นสีเบจ ดูสว่างนะครับ เบาะไม่มีเหี่ยวไม่มีย่นนะครับ ยังตึงๆอยู่นะครับเนี่ยครับ เบาะยังไม่เหี่ยวไม่ย่นนะครับ สภาพการใช้งานถือว่า โอเคเลยนะครับ สะอาดสะอ้านเลยนะครับ นี่ใครซื้อรถคันนี้ไปนะครับ สวยงามเลยนะครับ มาดูที่ห้องเครื่องกันบ้างนะครับ ห้องเครื่องยนต์นะครับ ก็ได้เป็นเครื่อง Dual VVTi นะครับ นี่ครับเป็นเครื่อง Dual นะครับ VVTi นะครับ มาดูรายละเอียดนะครับ ของห้องเครื่องก็ดูสะอาดสะอ้านมากเลยนะครับ ห้องเครื่องยังสวยอยู่เลยนะครับผม นี่ครับรายละเอียดหัวน็อตนะครับ ไม่มีรอยไขรอยขันนะครับ นี่ยังสวยเดิมนะครับ นี่ด้านล่างนะครับ จุดเมคอาร์คอะไรยังอยู่เดิมครบนะครับ นี่ จุดเมคอาร์ค ก็สวยงามนะครับ ฉนวนกันความร้อนนะครับ มาจากโรงงานสติกเกอร์นะครับมอกสติกเกอร์ติดจากโรงงานเดิมๆนะครับ เนี่ยครับตรงนี้ก็สามารถหยิกได้นะครับ นี่แสดงว่าไม่เคยทำสีอะไรมานะครับเนี่ย โอเคเลยนะครับ มาดูที่ฝั่งนี้บ้างนะครับ นี่หัวน็อตนะครับ เดิมๆนะครับ ยังไม่มีรอยไขรอยขันเลยนะครับ นี่ ภายในนะครับ หัวน็อตข้างในด้วยนะครับ สวยงามนะครับ แล้วก็ดูเนี่ยครับรายละเอียดเมคอาร์คยังมี ครบนะครับ แล้วก็ยาแนวนะครับเนี่ย จุดแต้มต่างๆนะครับ พวกสีชมพูพวกอะไรที่มาจากโรงงานนะครับ ดูเครื่องนะครับ ห้องเครื่องแห้งไม่มีน้ำมันเยิ้มนะครับ ตรงนี้นะครับ ใสกิ้งเลยนะครับ สวยงามนะครับ เครื่องสวยเนี่ยขนาดสตาร์ทอยู่นะครับ ยังเสียงเงียบนะครับผม ตรงคานนะครับก็เป็นได้เป็นคานเดิมๆนะครับ นี่คานเดิมหมดเลยนะครับ ไม่เคยมีอุบัติเหตุ ไม่เคยมีเฉี่ยวชนมานะครับ สวยงามนะครับ คาน ก็ห้องเครื่องถือว่าผ่านเลยนะครับ สวยมากนะครับ โอเคครับ มาสรุปกันที่รถคันนี้นะครับ ก็ได้เป็น 1.6G นะครับ โฉม Minor Change นะครับ ปี 2017 นะครับ ลูกค้าซื้อไปก็ได้ไปเลยนะครับ ก็ขออนุญาตแจ้งราคานะครับ ราคารถคันนี้นะครับ ก็ทางบริษัทตั้งขายอยู่ที่ 429,000 บาทเพียงเท่านั้นนะครับ ราคาต้องบอกว่าประหยัดจริงๆนะครับ ก็ โอ้โห ลูกค้าที่ซื้อไปรับรองว่าไม่ผิดหวังนะครับ คุ้มค่าทั้งเรื่องของราคาแล้วก็สภาพตัวรถนะครับ โอเคครับ ก็ลูกค้าที่มีเครดิตก็ฟรีดาวน์ได้เลยนะครับ ก็ สามารถฟรีดาวน์นะครับ แล้วก็มีดอกเบี้ยพิเศษให้ด้วยนะครับ ทางบริษัทของเรามี ดอกเบี้ยพิเศษสำหรับลูกค้าประวัติดีให้ด้วยนะครับเนี่ย ของเราจะอยู่ที่ Millennium Auto นะครับ โชว์รูม BMW นะครับ ฝั่งนั้นก็กำลัง renovate บริษัทใหม่อยู่นะครับ ก็จะเสร็จสิ้นประมาณกันยาตุลานะครับ ทางบริษัทเราก็ ล่าสุดเข้าตลาดหลักทรัพย์นะครับ เรามีการ renovate ใหม่นะครับ นี่ครับภายใต้แบรนด์ของ Millennium Auto นะครับ ตอนนี้ก็จะเป็น Millennium Auto Corporation Group นะครับเอเชียจำกัดมหาชนนะครับ นี่ครับลูกค้าที่สนใจรีบเข้ามาชมรถจริงนะครับ ที่โชว์รูม BMW สาขาอุบลได้เลยนะครับ หรือซื้อผ่าน ช่องทางออนไลน์นะครับของ EQ นะครับ ไม่ว่าจะดูในคลิปใน YouTube ตรงนี้นะครับ แล้วก็ เพจ Facebook Page นะครับ EQ จะแปะลิงก์ไว้ตรงคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ สามารถเข้ามา ชมได้เลยนะครับ แล้วก็สนใจสามารถสั่งจองล็อกรถ โดยที่โอนเงินเข้าผ่านบริษัทนะครับ เป็นเลขบัญชีบริษัทเลยนะครับ ล็อกรถได้เลยนะครับ EQ จะประสานไฟแนนซ์ไปเซ็นสัญญาที่บ้านนะครับ แล้วก็สัญญาผ่านมารับรถที่บริษัทได้เลยนะครับ ก็ลูกค้าที่ไม่สะดวกก็เดี๋ยวแจ้งความประสงค์มาอีกทีนึงนะครับ ให้ไปส่งนะครับ ก็ฝากด้วยนะครับกับ Altis นะครับ 1.6G นะครับโฉม Minor Change คันสวยคันนี้นะครับ โอเค เดี๋ยว EQ จะลงเบอร์โทรศัพท์ไว้ด้านล่างนะครับ ไว้ติดต่อด้วยนะครับ สามารถโทรหาได้ตลอดเลยนะครับ โทรหาได้ตลอดเวลาเลยนะครับ ก็ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ กดกระดิ่งสั่นๆนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่นะครับ คลิปต่อๆไปที่ อิ๊กคิวรีวิวนะครับ พอรีวิวแล้วจะเด้งการแจ้งเตือนทันทีนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยว อิ๊กคิว มีรถใหม่ๆอัปเดตนะครับ รถเข้าใหม่มา 4 คันเลยนะครับ เดี๋ยวจะทยอยอัปเดตให้ฟังทีละคันนะครับ ก็ฝากด้วยนะครับ กับรถคันนี้นะครับ สวยจริงๆนะครับ รีบติดต่อมาเลยนะครับ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ ขอบพระคุณที่ติดตามรับชมนะครับ และให้กำลังใจเสมอนะครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ